โทรหาพี่พลครับโอ้ คือตอนนี้ทุก
อันนี้เราจะแบงค์เราจะแบงค์โบก่อนนะคะ
แบงค์โบมีแบงค์โบอ่ะทุกคนมาดูแบงค์โบแบงค์โบทำไงอ่ะ แบงค์โบครู save ไลฟ์ด้วยนะคะได้เลยครับ ขอบคุณพี่บิ๊กค่ะโทรหาทีเดียวเลยเฮ้ยมาแล้วตกใจ
นี่ไง เหลือโบนัสแหละตอนเนี้ยโบนัสอะดึง
นี่
อ้าว
อ่ะทุกคนทุกคน
เก่ง
พี่บนัสเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย พี่บนัส
อ้าว
พี่พี่บนัสกินเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
น้อง น้องแบงค์จะกินพี่หรือจะกินทูน่าจ๊ะ
เออจะกินอะไรดีจ้าทุกคน
โอ้โห พี่บนัสเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
ขอโทษทีพี่บวมน้ำ
โอ้โห โอเคครับพี่
เห็นไหมแล้วโบนัสก็ไม่ไม่รับ
พี่บนัสเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับเนี่ย
แป๊บนึงนะครูต้าหนูไปตามโบนัสก่อนครูต้าคุยกับแบงค์ก่อนเลยฮะ
เขาไม่รับเขาไม่รับสายผมอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีครับครูโอเคสวัสดีแม่กาดคุณแม่ครับกาดอยู่ไหมครับเราจะโทรหากาดกันนะครับแม่ ถ้ากาดอยู่นะครับแม่
พี่บนัสเขาไม่รับอีกแล้วอ่ะ
เออเขาทุกรู้ไหมทำไมเขาไม่รับ
ทุกคนครับดูสิครับ
ครับ พี่โบนัสไม่ยอมรับครับ
ทุกคนต้องไปกดดันเขานะครับ
จริงๆพี่ พี่โจบอกว่าความพยายามสูงมากพี่โจต้องเห็นว่าเมื่อกี้มันได้สำเร็จไปแล้วตะกี้ได้คุยกับจูเนียร์นานมากแต่ว่าพอคุยกับคนอื่นไม่ได้เลยพี่โจบอกว่าความพยายามของเราสูงมาก จริงครับ ขอบคุณค่ะพี่บิ๊กขอบคุณค่ะอ่ะ
กำลังตามโบนัสให้นะคะ
แต่อีพี่โบไม่มาไงอีพี่โบไม่มาไง คุณเหมือนไลฟ์ขายของอะไรสักอย่างอ่ะแล้วก็ชูสินค้าอยู่อ่ะ <laughs> เพราะบอกว่าไลฟ์แบบใหม่เออทุกคนมันไม่ใช่เพราะโทรศัพท์ครูด้วยนะเพราะว่าวันนั้นครูก็ได้ทำการไลฟ์แล้วมันก็ไลฟ์ปกติมากเลยแต่กี้เราก็ยังไลฟ์กันอยู่เลย หรือจูเนียร์วางยา
ต้าขา
ไม่ได้ใช่ไหม
เรามาคุยกันเรื่องเรามาคุยกันเรื่องความบวมความบวมของแก้มแบงค์ดีกว่า ตอนเนี้ย
<laughs> เออแบงค์บอกว่าไม่อยากให้เห็นหน้าเลยเห็นแค่หัวสีทองทองนี่ เราชอบความพยายามของคุณไม่ตีหมายของการไลฟ์ค่ะครู เอออะไรมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่สองคนเข้ามาแล้ว
เอ้า คนนั้นพี่โบนัสแล้วนี่ใครอ่ะคนนี้ใครอ่ะ คนนั้นพี่โบนัสแล้วคน
<laughs>
ไม่ครับผมเป็น
นี้ใครอ่ะ
ผมเป็น ฝาแฝดครับหน้าเหมือนหน้าเหมือน
เออมิติใหม่ของการไลฟ์สามจอซ้อนกันโอเคถูกต้อง
นี่ครับ
อ๋อ
กินแตงโมไหมฮะ
หืม
กินแตงโมไหมครับ
กินทำไมแตงโม
ไม่กินแตงโมแล้วจะกินอะไรครับ
ตอบสิ
ไม่กินแตงโมจะกินโบไหมล่ะ
เออพี่แบงค์ตอบสิ
กินแตงโมครับ
หรือกินโบ
เออ
แตงโมกับโบอะไรน่ากินกว่ากัน
โบค่ะโบค่ะ
โบค่ะ ไม่กินแตงโมจะกินโบไหมล่ะ
อ๋อเสียงมันดีเลยเบาๆ
อันนี้คือ อันนี้คือไลน์แล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อ๋อ แล้วมันไม่เห็น ครูต้าเลยอ่ะ
ก็ครูปิดไว้ไง
แล้วผมจะเห็นคอมเมนต์ของทุกคนยังไงครับ
เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังไง
อ๋อโอเคครับ
เออเขาบอกว่ากล้ากินกันจริงหรือเปล่าเนี่ยเขาคอมเมนต์มา
กินแตงโมใช่ไหมครับกล้าเลยครับผมกินอยู่นี่ไง
<laughs> แตงโมกับแบงค์อะไรน่ากินกว่ากัน
อะไรนะครับ
แตงโมกับแบงค์อะไรน่ากินกว่ากัน
กินแตงโมเนี่ยครับตอนนี้น้องอ้วนมาก น้องต้องไปลด
<laughs> ทีเดียวอิ่ม
<laughs> ดูแก้ม
ที
<laughs>
เธอกินคำเดียวอิ่มเลยนะ
โอ้โห ใช่ครับ น่าจะอิ่มเลยคำเดียว
พี่แบงค์รู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเขาไม่กินเธอแล้วเขากินแตงโมอร่อยกว่า
ผมผมแต่ผมไม่ได้อร่อยนะ
โอ้ คุณคุณรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าคุณมีแก้มเขาเลยไม่กินคุณ
เขากินจนเบื่อแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับแก้มไม่ได้มีไว้กินครับแก้มมีไว้หอมฮะ
อะไรนะ
แก้มไม่ได้มีไว้กินครับ
ครูต้าเขากินกันจนเบื่อแล้วหรือเปล่า
อ๋ออ๋อกินกันจนเบื่ออะไรอย่างงี้อ๋อแก้มมีไว้หอม อ่ะงั้นถามกลับไปที่พี่โบใหม่ว่าไม่กินแก้มแต่หอมแก้มไหวไหม อ่ะเสียอี
ครับ
ครับแปลว่าอะไร <laughs> ครับแปลว่าอะไร เออ ทำไมแสงมันก็จ้ามองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นครูคะขอครูแบงค์กดอีกค่ะ เออเห็นความลำบากครูไหมเนี่ยยังจะกล้าขออีกเหรอ
จริงๆมันสามารถคอคอแบบเยอะๆได้ใช่ไหม
ถูก
ผมเคยเห็น
ถูกแต่ประเด็นคือ
ได้ แต่ว่า
ต้องให้
คุยคุยไม่รู้เรื่องนะ
ถูก แค่ก่อนนะทุกคนบัสส่งมานะ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ